จะได้มา ตัดผมหัวลูกค้าหัวนี้นะครับ เป็น รองทรงสูงขาวนวลกลืน แต่ก่อนจะตัดนะครับ เราต้องเช็คผมก่อนว่า ผมไม่ได้ไปชี้ไปทางไหนทางไหนของลูกค้านะครับ
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
ผม อาจารย์วิราชประจีนนะครับ อาจารย์วิราชประจีน ก็ไป
ศีรษะหัวนี่เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ศีรษะหัวนี้ก็ มันไม่ค่อย
เป็นศีรษะขมับจะเป็นหลุมใช่ไหม
ครับมันเป็นหลุมเป็นหลุมลึก
เป็นหลุมลึก ครับ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะ
ไม่บางคน
ยากหน่อย
มันไปทำไมมันเอา
ครับ
นะครับ
โรคไปติดเขาอะ
แต่ก็ใช้ผมจะขึ้น ด้วยหวีนะฮะ
ขึ้นทรงด้วยหวีนะ
ขึ้นทรงด้วยหวีครับ
อ้าวลุยเลยครับลุยเลย
ครับ
ไม่เขาล็อกดาวน์ไอ้นั่นไงเขาล็อกไอ้ก่อสร้างอะ ห้ามเข้าห้าม
ครั้งแรกก็ แนบก่อนครับ45 องศาใช่ไหมเลยเราเอากรอบทรงไว้ก่อนครับ
ครับ
เราเอากรอบทรงให้สวยก่อน
มึงต้องล็อกทิ้งไม่งั้น
ข้างล่างเราจะยังไม่ต้องไปพูดถึงมันนะฮะ
เออเพราะว่า
อ๋อคือขึ้นขอบทรงไปก่อนใช่ไหม
เราขึ้นกรอบทรงไว้ก่อน
ลบขอบลบเหลี่ยมไปก่อนใช่ไหมอาจารย์
ครับเรากรอบรูปเหลี่ยมไปให้เรียบร้อยเลยครับ
อ๋อครับ
ขึ้น หนึ่งแนบนะฮะหนึ่งแนบสองยก
สอง
สามรอย
ครับ
แล้วก็จะสวย
ไอเรื่องขอบทรงพวกเนี้ยมือใหม่มันจะทำไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์มันจะมีปัญหาเรื่องกินลบหลอบลบเหลี่ยมใช่ไหมลบขอบลบเหลี่ยม
ใช่ คือ
ยาก
มือใหม่นี่ จะยากนะ คือถ้าขาดความมั่นใจแล้วก็ เราต้องหาความชำนาญหาความมั่นใจเนี่ย
ครับ
แล้วมันก็จะ ได้ขอบตรงไปแล้ว
ครับ
สอง ก็มานี่จะลองมาติดกัน
อ๋อสองอยู่บนหลังหูใช่ไหมอาจารย์
ห รือเราจะ
ไล่ตั้งแต่
ไล่แต่นี่ขึ้นมาก็
หลังไม่หู
ให้หวีให้ปลายหวีอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
หนึ่งแนบปุ๊บ
ให้เลยกรอบทรงมาหน่อยใช่ไหม
45นะ 45นะ
ครับ
ถ้าเลยปุ๊บมันจะค้อนช้อนมันจะช้อนหู
มันจะไปฉดมันจะไปไถหูเขาอีก
ครับเอาแค่นี้
สวัสดีพี่บุญนำทำอะไรจ๊ะ
ครับ แล้วก็ช้อนไปเลย45
ขอบคุณมาก
45 45ไปเรื่อยครับมันก็จะไม่ทรงครับ
อืมครับ
เออกำลังดู
ไม่ทรงกรอบทรงนี่แหละ
ครับ
เป็นอะไรเสีย อ๋อนานแล้วมาทำบุญกระดูก
นะฮะ แล้วก็เอานี้ก่อนเล่นขอบทรงไปให้รอบเลย
อ๋อครับ นี่คือเคล็ดลับเลยใช่ไหมอาจารย์
เคล็ดลับครับ
ให้ช่างเก๋ไปไหนวะ
มาทุกเสาร์จ้ะ
ไปหาช่างเรียกช่างเก๋มาดูงานหน่อยดิ
เคล็ดลับคือก็ อาศัยที่เรา ศึกษาจาก YouTube มั่งจากอาจารย์ผู้อื่นมั่งมาแล้วก็เก็บตัวนั้นอ่ะ
มาดู
เก็บตัวนั้นมาใช้ครับ
อาจารย์ขึ้นกรอบทรงก่อนเห็นไหม
ครับขึ้นกรอบทรงให้สวย
แล้วเขาเก็บขอบเหลี่ยมๆไปเนี่ย
นะครับ ครับ
อ๋อครับนี่ก็คือกรอบทรงมันหายไปเลยนะครับเนียนไปเลยนะครับ
กรอบทรงมันเนียนไปเลยครับ
หายไปเลยครับเนี่ย
ช่วงนี้มีงานเริ่มมีงานยัง
นี่เทคนิคนะครับเนี่ย
ครับ
เทคนิคครับ
เพราะที่สตูที่บริษัทละครละเพลินเขาก็เริ่มแล้วนี่
ข้างล่างเราก็ป
เห็นมีอาจารย์มีการปรับถอยหูปรับ สุดเลยใช่ไหม
รับสุดเลยแล้วก็ตวัดนะครับ
แล้วก็ตวัดเลยใช่ไหมครับ
มีงานไหม
ก็จะเนียนสวยไปเอง
ครับ
ในตัว
เออขายปลาเนาะ
แต่ต้องลูกเล่นเรื่อยๆนะอย่างเงี้ย
ครับ
อย่าตายตัวบางที
ครับ ความสูงขึ้นกรอบทรงเท่าไหร่อาจารย์
ความสูงขึ้นกับทรงก็
กรอบทรง ประมาณ
กรอบทรงสูงครับประมาณ
เหนือใบหูใช่ไหมอาจารย์
เหนือใบหู
อ๋อครับ
นะเหนือใบหูมานี้
จะเลยเหนือใบหูนิดนึง ก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
กับเนี่ยโดยใบหูนู้นก็นิดหน่อยนะอย่างนี้ครับ
อ๋อครับครับครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ45นะ
ครับ
วางหวี 45
อ๋อวางหวี 45 องศาใช่ไหมอาจารย์
45
ครับ
1แนบ
เราก็ว่าจะอุดหนุนเขาอยู่แต่เราไม่กิน
2 ยก
ครับ
ปลาไง
3 รอย
อ๋อครับครับ
มันก็ลบเหลี่ยมไปเลยครับ
ครับเยี่ยมเยี่ยมครับ
คือเราไม่ต้องมา ใช้เก็บเหลี่ยมอีกทีทีหลังเลย
ครับ
คือ สูตรนี้นะ ก็ได้จากมาจากรายการอาจารย์ที่ว่าท่านสอนเก่งๆใน YouTube นะ
ครับ
มีเยอะแยะนะไปดูได้เลยนะครับ หาดูได้
ไอ้ ที่ใส่เขาเรียกถุงน่องเหรออาจารย์เนี่ย ใส่กันอะไรครับเนี่ย
อ๋อนี่ใส่เพื่อกันผมนะกันเศษผม
อาจารย์กลัวดำเหรอหรือว่าไง
ไม่กันเศษผมนะฮะ
เอ้าเหรอครับผมก็มีชาวบ้านก็
การเศษผมเศษผมนี่อย่าคิดว่ามันไม่อันตรายนะครับ
มีชาวบ้าน ครับ
เศษผมมันปักแล้วมันจะปวด
อ๋อครับครับ
กับจากการเศษผมเล็กๆอะฮะ
ครับ
ถ้าเจอผมหนาๆนะลูบเข้าไปมันจะตักเลยเพราะผมเคยเจอมาแล้วโอ้โหปวดกว่าจะออก
ครับ ครับชาวบ้านก็ถามมาว่าตกลงมันถุงน่องหรือว่ามันเสื้อกันแดดกันฝนอะไรเนี่ยงง
คือถุง กันแดดนะครับถุงกันแดดนะ
อ๋อครับเป็น
ถุงกันแดด
ถุงกันแดดนะ
ครับ
อเนกประสงค์นะป้องกันได้หลายอย่าง
อันนี้ประสงค์ครับคือไว้ จุดประสงค์ผมเอาไว้กันขน
แล้วดูยังไงอาจารย์ผมมันตั้ง3สีจะดูยังไงดูให้ออกงงงมือใหม่
อ๋อผม
ว่ามันนวลหรือยังมันกลืนหรือยังเนี่ย
เนี่ย อย่างเงี้ย ผมสามสีนี่นะคือพูดง่ายๆเราต้อง วิจารณญาณของตัวของช่างเองนะครับ
ครับ
ของช่างเองว่า และอีกอย่างถ้าเกิดถ้าหัวลูกค้าเนี่ย เป็นหลุมเป็นบ่อ
ครับ
เราก็ บอกลูกค้านะบอกลูกค้าหัวไม่สวยนะ
ครับ ครับ
ผมเป็นหลุมเป็นบ่อนะเราจะไม่เอาขาวนะ
ครับ
ถ้าเอาขาวปุ๊บมันจะไม่สวยเห็นไหม
แล้วช่างเขาตัดสุดฝีมือไหมอาจารย์ที่เขาเจอศีรษะแบบเนี้ย
อ๋อถ้าบางช่างเขาเก่งนะเขาเก่งเขาแก้ไขได้
ครับ
การแก้ไขที่เป็นหลุมเป็นบ่อเขาก็จะตะแคง
ครับ
แบตเตอรี่ตั้งฉากไปให้มันสไลด์ซ้ายไป
อ๋อครับ ครับ
เส้นอย่างนี้นะอย่างนี้ขายนะครับ
ครับ เป็นการลดตอผมออกเหรออาจารย์
การลดต่อเหมือนกับใช้ แบบไอ้กรรไกรที่ เขาเรียก
กรรไกรปลายกรรไกรใช่ไหมอาจารย์
ปลายกรรไกร
ซ้อตอผมออกใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
อืม
เขาเรียกอะไรนะอาจารย์ภาษาอังกฤษ
เขาเรียกว่าไอเอากรรไกรซ้อเข้าไปนะอาจารย์
เลย
จะถามภาษาอังกฤษแล้วกัน
ภาษาอังกฤษเหรอ
ครับ
อ๋อภาษาอังกฤษเอากรรไกรเซาะ
อืมเอากรรไกรซ้อนั่นแหละง่ายๆปลายกรรไกร
ครับ ก็หัวนี้ก็ นะ
อ๋อครับ
ครับมันก็จะ
มันจะกลืนกันไปเลยมันจะไม่มีข้อมีขั้นเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่มีครับนะฮะไม่มีขั้น
อืม ครับ
ถ่ายรายการทีวี
ยกลอย
ยกรอยใช่ไหมอาจารย์
คือยกลอยขึ้นยกลอยขึ้นก็ตัดปลายออก
ครับ ครับ
คือบางช่างที่ฝึกใหม่ๆปั๊บ
ครับ
เขาจะใช้หวีปุ๊บแล้วก็
ครับ
ดันออกนี้ ดันออกนี้
ครับ
แล้วก็เป็นขอบ
บิดปลายหวีออกเล็กน้อยใช่ไหมครับมันจะเป็นขอบใช่ไหม
มันก็เป็นขอบนะ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมก็เก็บขอบมันก็เป็นขอบ
ครับ มันจะเป็นขอบ
นี้ปุ๊บ หนึ่งแนบนะ
ครับ
สองยก
ครับ
สามลอย
กรอบมันก็จะหายใช่ไหมอาจารย์อ๋อครับนี่คือเทคนิคนะ
ก็ขอบก็หายเลย ครับเดี๋ยวข้างล่างนี้ไว้อีกทีหนึ่งจะ
ครับ
ผมจะเร็วหน่อยนะตอนนี้
ครับจะไม่ช้าแล้วนะเพราะว่าเป็นการสาธิตแล้วก็เป็นการโชว์ด้วย
ครับ
นายแบบนี้ก็เป็นนะครับคุณลุงที่เป็นขาประจำของ ทีมงานช่างใหญ่นะครับที่ตัดผมที่วัดหนองใหญ่มานะหลายปีแล้วแหละนะครับนี่ก็ขออนุญาตคุณลุงถ่ายวิดีโอนะครับสำหรับให้กับ มอบให้สำหรับมือใหม่ มือเก่ามือที่ยังงงๆอยู่ ที่ทำไงครับเนี่ย
กับ
ปรับหูปรับสุดใช่ไหมอาจารย์
ทีนี้เราจะ เล่นนี้ใช่ไหมปรับลงสุดปั๊บ
ปรับสุดเลยนะครับ
แล้วขออนุญาตเขา อันตรงหน่อยหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไถไปปุ๊บพอถึงนี้ปุ๊บ
มันจะไม่ขาวเหรออาจารย์
พอถึงนี้ปุ๊บไม่ขาวครับพอถึงนี้ปุ๊บเราก็ตวัด
อ๋อไม่ขาวใช่ไหม อ๋อตวัดใช่ไหมครับ
ขึ้นเลย
ครับ
แค่ขอบใบหูนะแค่ขอบหูแล้วก็ตวัดออกเนี่ยเห็นไหม
ครับ
แล้วก็ตวัดขึ้น
สวย
อ๋อครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหมอาจารย์
แล้ว กับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรง
เราขึ้นไปสูงขนาดไหนอาจารย์
เอาขอบหูครับ
ซ้ายขวาซ้าย
ขึ้นไปสูงขนาดไหนครับประมาณเท่าไหร่ครึ่งเซนหรือว่าเซนหนึ่ง
นี่ครับ
ไม่ความขาวที่ตวัดขึ้นไปเมื่อกี้นะอาจารย์
ครับ แล้วก็ขอบหูนี่ครับ
อ๋อครับ
ขอบหูนี่ก็ออกก็ออก
นิดเดียวนะ
ครับผม
ขอบใบหูขอบใบหูขอบใบหูบนใช่ไหมอาจารย์
มันก็ ขอบใบหูขอบใบหูบนครับ
อ๋อบริเวณนี้นะครับ ครับ
ที่บอกว่าจะทีหลังจะมาเก็บทีหลังแล้วก็ไปปุ๊บ
อ๋อครับ
ปุ๊บไปปุ๊บ ถ้าหนังลูกค้าไม่ได้เราก็ใช้นิ้วโป้งถือไว้งี้
ครับ
ดึงไว้หน่อยเหมือนกับจับมีดโกน
ครับ
เสร็จแล้วก็ปุ๊บ
อ๋อครับนี่เป็นเคล็ดลับนะ หลายท่านก็ยังไม่เคยรู้ไม่เคยเรียนนะยังไม่ เข้าใจนะครับตรงนี้วันนี้ก็เข้าใจกันแจ่มแจ้งแล้ว understand แล้วครับ
Understood
understood
อันนี้ก็
นะครับ
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
แล้วก็กันเลมไปเลย
เข้าใจ
ครับ
เก็บขอบ
ยิ่งกว่าเข้าใจอ่ะ Understood
แล้วตอนนี้ก็
เก็บขอบนะ
เก็บขอบนะ
เก็บขอบเก็บขอบก็อย่าขึ้นสูงนะมันก็
ครับ
เอาแค่ นี้ก่อน
ครับ เราจะทำไงต่อครับอาจารย์หลังจากนี้แล้ว
นี่เราก็มาทางนี้อ่ะ
อ๋อมาทำฝั่งขวาเหมือนกัน
อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งซ้ายทำไงฝั่งขวาทำไง
อ๋อ อ๋อทำเหมือนกัน
แล้วก็ปรับ เราก็โยก
ขอให้ปรับสุดใช่ไหมครับ
ไปให้สุด โยกให้สุด
อ๋อครับ
มันก็แทน 0.5
อ๋อครับครับ
0.5 ปุ๊บเราก็
ตวัดขึ้นไปเท่าไหร่อาจารย์
ข้อขอบใบหูนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ออก
นะครับลักษณะเลี้ยวใช้มุมเลี้ยนด้านซ้ายนะครับเลี้ยวอ้อมหูเลย
ถ้าเราเลี้ยว ตรงกลางแล้วก็ slope ออกมาคือสไลด์ออกมา 45วางให้เป็นได้45องศา
ครับ ครับ
หรือ
โอ้โทษครับโทษครับคุณลุง
แล้วก็ตวัดค่อยๆเก็บ
อืมครับ
มือต้องนิ่งนะ
พับหูลงไหมอาจารย์
พับหูก็ได้
อ๋อพับหูก็ได้นะ
พับหูก็ได้
ครับใช้มุม
แต่ถ้าพับหูจะปลอดภัยกว่าเพราะแบตเตอรี่
ครับ
มันจะไม่เนี่ยแต่ว่า
มันจะไม่ไปเฉาะหูลูกค้าใช่ไหม
ช้อนหู บางทีคนแก่คนมีอายุหนังจะเหี่ยว
ครับ
หนังเหี่ยวปุ๊บเราก็นั่น
อ๋อครับ
เห็นไหมครับ เนียนไหมฮะ
เนียนครับเนียนเนียน เป็นเคล็ดลับที่ดีมากเลยครับ นะครับช่วงนี้ก็ใส่หน้ากากอนามัยตัดผมนะ
ครับ
มันก็จะยุ่งยากสำหรับช่างตัดผมนิดนึงนะครับ
นี่เราก็ข้างบนนี้เราก็
เก็บเลยใช่ไหมอาจารย์
แล้วแต่เก็บอย่างเงี้ย
ตัดผมไหมคะ ตัดผมไหม
อืมครับ
ตัดเซ็นชื่อหน่อยค่ะ
เราก็เก็บสไลด์แล้วแต่ เราจะซอย
ครับ
เราจะข้างบนนี้เรา จะซอยด้วยแบตเตอรี่ก็ได้หรือซอยด้วยกรรไกรก็ได้
ครับ ครับ
นะแต่ตอนนี้ผมจะซอยด้วย แบตเตอรี่ให้ดู
โอ้ครับทีเด็ดเลยอ่ะลุยเลยครับอาจารย์
ครับ การซอยด้วยแบตเตอรี่เราก็จับไปอย่างนี้
ครับ
ลักษณะนี้ครับ แล้วช้อนไปเลย
ครับ
นะ ช้อนไปอย่างนี้ปุ๊บก็ใช้เอาทีละปลายออก
โอ้ครับ ครับ ครับ
นี่เขาเรียกว่า ใช้กรรไกรซอยใช้แบตเตอรี่ซอย
ก็ตัดออกเยอะไหมอาจารย์
ก็ใช้เราก็ไปเรื่อยๆครับ
ตามลูกค้าสั่งใช่ไหม
ครับตามลูกค้าสั่งไว้
หรือตัดหมดแล้วเลิกกัน
<laughs>
<laughs>
เอาให้เข้าสู้ก็ส่งนะ
อ๋อครับ ลูกค้าสั่งสั้นก็ตัดสั้นหน่อยใช่ไหมอาจารย์
ครับผมถ้าสั้นก็2 เซน3 เซนแล้วก็แล้วแต่
ครับ
คือตอนเราก็ต้องแบบไว้ก่อนว่า ไว้เผื่อก่อนเผื่อลูกค้า
ครับ
อยากได้สั้นขนาดไหน
ครับ
นี่คือใช้แบตเตอรี่ซอยนะ
ครับ
บางท่านก็ใช้หวีใช้เป็นกรรไกรซอย
ครับ
ผมลูกค้าเหนียว
ก็ยาวมากๆ ซอยเองบางทีพี่ไม่มาไง มันก็ไม่น่าจะชนที่มาทุกอาทิตย์เขาเพิ่งซอยไปไม่นาน ซอยพระกันหนูอ่ะ
ครับนี่เป็นเทคนิคชั้นสูงนะ สำหรับ การเรียน ตัดผมชายนะ ลบเหลี่ยมลบขอบอาจารย์วิลาเขาจะ ครับจะเอียงหวีนะครับ45องศาครับแล้วก็จะตัดเชื่อมนะครับหรือว่า connect ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า connect ผม ส่วนล่างกับส่วนบนเข้าหากันนะ โดยใช้หวีนะครับ ฝึกกันได้ครับเรียนรู้กันได้นะครับทักษะพวกนี้นะครับเหมือนร้องเพลงอะ ร้องบ่อยๆเราก็จะจำเนื้อได้นะครับ ร้องท่อนที่1ท่อนที่2ท่อนที่3แล้วก็มาร้องท่อนฮุก ร้องเป็นแล้วชำนาญแล้วเราจะร้องท่อนไหนก็ได้เหมือนกันนะครับตัดผมเหมือนกัน นะครับ สังเกตดูอาจารย์วิลาศนะครับจะตาจะเขม็งนะครับจ้องมองไปที่เส้นผมและหวีนะ จิตใจจะแน่วแน่ครับจะไม่วอกแวกนะ นะครับ ตรงไหนไม่สวยอาจารย์วิลาศก็จะแต่ง นะครับเก็บเหลี่ยมเก็บขอบ นะครับ พยายามดูเหลี่ยม พยายามดูเหลี่ยมเห็นไหมอาจารย์วิลากำลังเก็บเหลี่ยมเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ให้มันทิ้งโค้งเห็นไหมโค้งเนี่ยตรงเนี้ย ตามรูปศีรษะเห็นไหมค่อยๆค่อยๆเก็บเห็นไหม ตัดจากล่างขึ้นบนนะครับค่อยๆดูเหลี่ยม ทำดูให้ชำนาญ นะครับ เรียนให้เยอะๆดูเยอะๆ คิดอ่านถามท่อง หัวใจนักปราชญ์ก็คือสุจิปุรีนะหัวใจท่านผมก็คืออะไร หนึ่งรู้อะไร รู้ชื่อทรงสอง รู้อะไร รู้องศานะครับว่ายกหวีกี่องศา ข้อที่สามอะไรรู้จุดทุยนะครับ ข้อที่ห้าอะไรข้อที่สี่คืออะไรนะครับรู้อะไร รู้ว่า ความยาวเท่าไหร่ ที่จะตัดผมออก ข้อห้าข้อที่สุดท้ายก็คืออะไร จัดทรงส่งลูกค้านะเห็นไหม อาจารย์วิลาเขาก็จะเก็บรายละเอียดเห็นไหม นะครับถ้าเราไม่รู้สักอย่างมันจะตัดผมได้ไง ทรงก็ไม่รู้วิธีการก็ไม่รู้ ไม่รู้อะไรสักอย่างเลย ตัดให้สั้นใครก็ตัดได้อะแต่ตัดให้มันอะไร ตัดให้มันเป็นทรงอะตัดไม่ได้มันตัดยาก นะครับ ครับอาจารย์วิลาค่อยๆเก็บนะครับ ช่างสมัยก่อนเขาจะเก็บเขาจะขึ้นทรงด้วยหวีเก็บรายละเอียดด้วยหวีนะรองฟันเขาไม่ใช้นะ ฝีมือจริงๆนะครับสมัยก่อนนะ ครับอาจารย์วิลาก็เป็นช่างสมัยก่อนนะ
อายุไม่มากครับ65ครับ
65แล้ว แต่เข้าวัดบ่อยนะอาจารย์วิลาศ
เข้ามาตัดผมนะ
เข้าวัดหนองบัวชีเข้าวัดหนอง
เข้าวัดหนองบัวชีมั่งเข้าวัดหนองใหญ่มั่งครับ
ล่าสุดไปเข้าวัดอะไรนะวัดไผ่เขียว
วัดไปเขียวครับ
<laughs> 3 วัดแล้วเนี่ยภายในเดือนนี้ นะครับ <laughs> วัดไผ่เขียว นะครับโอเคนะครับค่อยๆตัดนะ ดู เทคนิค เก็บตรงนั้นตรงนี้นะครับ มันไม่สวยก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ
ช่างใหม่ๆนะเก็บไว้ก่อนนะตรงนี้
ครับ
ตรงกระหมับนี้เก็บไว้ก่อนเพื่อเก็บไว้
ครับ
เก็บขอบตรง
ครับ
นะ
ครับ
มันไม่มีอะไร ยังไงครับ ติได้
คนนู้น กำลังจะนี่กัน ครับอาจารย์วิลาศเขาจะ ครับก้มศีรษะลงมาให้ สายตาอยู่ระดับ แนวผมนะ เส้นกรอบนอกนะครับ
มือนะเราจะ เอาใช้นิ้วก้อยหรือนิ้วกลาง
ครับ
เพื่อประคองหวี
ครับ
ไม่ให้มันอยู่ในระดับสายตานะ
ครับ มันง่ายอย่างนี้นี่เองนะครับถึงทุกคนถึงสามารถเรียนรู้กันได้นะ ครับ
นี่เราซอยด้วย แบตเตอเลี่ยน
ปัตเตอร์เลียนอ๋อครับ
ครับ ทีแรกว่าจะ ใช้ขาวนวลกลืนนะครับแต่ว่า เรามาสังเกตของศีรษะลูกค้าหลุมศีรษะลูกค้าแล้ว
หลุมศีรษะลูกค้าเป็นหลุมเยอะใช่ไหม
มันจะไม่สวยนะครับ และอีกหนึ่งลูกค้าก็ สั่งบอกตามใจช่างตามใจช่างเราก็จัดให้สวยๆงาม
ครับ ข้างหน้านี้จะเอาสั้นกว่านี้ไหมอาจารย์
ทางหน้าเดี๋ยวกรรไกรเล็มนะ
หรือเราจะเอากร รไกรมาตัด อ๋อครับ นะครับวันนี้ก็มาดูวิธีการซอยผมข้างหน้านะ ว่าจะตัดยังไงนะครับ ก็ให้เหลือประมาณตั้งนิ้วหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ครับผมครับ ก็ผมลูกค้าเขามาลูกลักษณะนี้แล้วก็
ครับ
คือมันบางอยู่แล้วเราก็เอาแค่เล็มปลายๆนะ
ครับ
เล็มปลาย
อ๋อครับ
ๆคนไหนไม่ดีก็
ก็เก็บใช่ไหมเชื่อม
เก็บเชื่อมนะ
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์วิลาศปาจีนนะ แล้วก็ขอบคุณนะครับคุณลุงที่อนุญาตให้ ช่างใหญ่นะครับถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube เพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทาน เป็นทานบารมีนะขออานิสงส์ตรงนี้นะครับขอให้คุณลุงอายุมั่นขวัญยืนนะครับขอให้อาจารย์วิลาศ นะครับกินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด-19 ทั้งคู่นะก็ขอให้ ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันออกหน่วยวันนี้ขอให้ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการนะ ไปเปิดร้านอยู่แห่งหนตำบลใดก็ขอให้มีลูกค้าเข้าร้านเยอะ ตัดผมก็เป็นที่ถูกอกถูกใจ นะครับของชาวบ้านนะ ก็ขอให้ทุกคนนะครับหมั่นขยันเพียร ขยันอดทนนะครับมุ่งมานะ ที่จะฝึกฝนนะครับ วิชาชีพตัดผมชายผมหญิงนะครับให้ เอาไปเลี้ยงครอบครัวนะครับเป็นอาชีพเป็นแนวทาง นะครับที่จะไปสู่ความสำเร็จนะ สูงสุดของช่างตัดผมก็คือเปิดร้านนะครับ เป็นของตัวเองนะครับ ทุกท่านนะครับปรารถนาอยากจะเปิดร้าน ก่อนที่จะเปิดร้านก็ต้องอะไรตัดผมให้เก่งตัดผมให้สวย ตัดผมให้เนี้ยบตัดผมให้ปลอดภัยนะครับ ลูกค้าเข้าร้านนะครับเขาจะเกิดความ ประทับใจก็เมื่อเราตัดผมสวยตัดผมนุ่ม ตัดสะอาดตัดดีตัดเนี้ยบนะครับ ถ้าเราใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เจ็บลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจ เจ็บหัวนะลูกค้าก็จะย้ายร้านหนีนะ เพราะฉะนั้นต้องฝึกฝนเยอะๆนะครับ ใช่ไหมอาจารย์วิราช
ใช่ครับ
อาจารย์วิราชก็เปิดร้านแล้วนะครับอยู่ที่
แจ้งวัฒนะ14ครับ
ซอยแจ้งวัฒนะ14นะเขตหลักสี่กทม นะครับอาจารย์วิราชก็เอานะครับ บ้านตัวเองครับเป็นที่เปิดร้านนะ ก็ทำให้ลดค่าใช้จ่ายนะครับค่าเช่าไปได้เยอะเลย นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับลูกศิษย์นู่นอยู่ บนศาลาริมน้ำก็มีนะครับอยู่ที่ใต้ต้นไม้ก็มี นะครับ วัดหนองใหญ่ก็มีหลวงพ่อสายลุง เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนะครับพี่น้องประชาชน ที่อยู่นะครับใกล้เคียงนะครับ มากราบไหว้มาทำบุญนะครับมาปล่อยนกปล่อยปลานะครับลานจอดรถสะดวกสบายห้องน้ำก็สะอาดนะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ